สวัสดีในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนคุยเรื่องการตรวจสอบทุจริตค่ะ เจ็ดสัญญาณด้วยกันนะคะ ที่จะเตือนเรา แล้วก็เทคนิคการตรวจสอบที่ได้ผลด้วยค่ะ การตรวจสอบทุจริตคือเครื่องมือพิชิตคนคิดทำลายองค์กรค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ปัญหาที่ทุกองค์กรจะพบก็คือการทุจริตค่ะ โดยจะมีบุคคลที่ส่อแววว่าจะทำการทุจริตไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ขององค์กรค่ะ ปัญหาการทุจริตจึงเป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามเป็นอันขาดเลยนะคะ ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีผู้ตรวจสอบระบบภายในแล้วก็ระบบการเงินอยู่เสมอๆนะคะ เพื่อป้องกันช่องว่างที่จะทำให้บุคคลเหล่านั้นฉวยโอกาส ฉะนั้นเราลองมาดูแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างยั่งยืนแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดกันดีกว่าค่ะ เราจะต้องทำการตรวจสอบอย่างมีระบบนะคะ จะช่วยให้จบปัญหาได้ไวขึ้นค่ะ ถ้าหากมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตเข้ามาถึงหูเราอะค่ะ อันดับแรกเลยคืออย่าเพิ่งแตกตื่นนะคะ ให้เราค่อยๆสังเกตพฤติกรรมแล้วก็เริ่มทำแผนการตรวจสอบอย่างระมัดระวังไม่ให้ผู้ร้ายรู้ตัวกันค่ะ โดยเราจะต้องเริ่มจากให้ผู้ตรวจสอบรู้รายละเอียด แล้วก็ความชัดเจนว่าต้องการตรวจสอบเรื่องอะไรใช้เวลาเท่าไหร่ในการหาหลักฐานต่างๆ โดยแผนการตรวจสอบการทุจริตก็จะคล้ายๆกับแผนการตรวจสอบ ออดิตโปรแกรมนั่นเองค่ะ แต่จะเน้นในเชิงบรรยายความในเรื่องที่จะต้องลงลึกแล้วก็มีความละเอียดในการตรวจสอบมากกว่า โดยรายละเอียดจะประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง การกำหนดประเด็นหรือเรื่องที่จะตรวจสอบเรียงลำดับก่อนหลังค่ะ สอง กำหนดวันเวลาและวิธีการตรวจสอบในแต่ละเรื่อง และอ้างอิงเอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบค่ะ ถ้างั้นเรามาดู เจ็ด สัญญาณเตือนการกระทำทุจริตกันค่ะ หากมีการทุจริตเกิดขึ้นในองค์กรค่ะ ส่วนใหญ่มักจะไม่พ้นเรื่องการเงิน การบัญชี วันนี้จึงได้รวบรวม เจ็ด สัญญาณที่เข้าข่ายบ่งชี้ว่า เริ่มจะมีการทุจริตเกิดขึ้นภายในองค์กรของคุณแล้วล่ะ คือ หนึ่ง การจ่ายเงินที่ซับซ้อนหลายครั้งค่ะ จนทำให้เกิดความสับสนในการตรวจสอบ สอง แก้ไขตัวเลขราคาปริมาณในเอกสารสำคัญค่ะ สาม จงใจปรับเปลี่ยนสัญญาซื้อขาย สี่ มีการปลอมแปลงเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบเสร็จรับเงิน ห้า สั่งซื้อของที่ตนอยากได้ แต่ในใบสั่งซื้อคือของที่องค์กรต้องการค่ะ หก ขโมยเอกสารสำคัญภายในไปให้แก่บุคคลที่สามค่ะ เจ็ด สั่งซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น ลงรายละเอียดสินค้าราคาแพงเกินจริงค่ะ เรามาดูเทคนิคการตรวจสอบที่ทำยังไงยังไงก็ได้ผลชัวร์ๆกันดีกว่าค่ะ การสุ่มตรวจที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า การสุ่มนี้นะคะจะช่วยให้ผู้ที่กระทำความผิดนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวที่จะทำการปลอมแปลงหรือปรับเปลี่ยนเอกสารสำคัญต่างๆได้ทันท่วงทีค่ะ นำข้อมูลทุกอย่างมาเปรียบเทียบกันนะคะทุกคน การเปรียบเทียบข้อมูลนะคะจะทำให้ผู้ตรวจเห็นได้ชัดว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลทางด้านตัวเลขหรือไม่ ปัจจัยหลักๆเลยค่ะที่ทำให้เกิดการทุจริต เราลองย้อนดูว่าองค์กรของเราอะค่ะมีภาวะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการทุจริตหรือไม่ ซึ่งปัจจัยการทุจริตอะค่ะจะมีด้วยกัน ห้า ข้อใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้แก่พนักงานไม่เหมาะสม ไม่มีความเท่าเทียม สอง ไม่มีระบบการควบคุมแล้วก็กำกับงานที่ดี สาม ขาดการติดตามรายงานผลประกอบการต่างๆเป็นเวลานานค่ะ สี่ ขาดระบบการตรวจสอบภายในองค์กรของเราเอง ห้า ค่ะ บุคคลผู้นั้นมีความโลภ การทุจริตทุกรูปแบบค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกับองค์กรของตนเองใช่ไหมคะ ดังนั้นการมีมาตรการที่ดีค่ะ แล้วก็การตรวจสอบเอกสารสั่งซื้อหรือเอกสารสำคัญอยู่เป็นประจำอะค่ะ จะช่วยทำให้เกิดช่องโหว่ในการทุจริตลดน้อยลงค่ะ แต่หากปัญหาบางอย่างเกินกำลังที่เราจะจัดการนะคะ ก็ต้องพึ่งผู้ตรวจสอบบัญชีหรือผู้ตรวจสอบภายในมาช่วยเป็นกองกำลังเสริมอีกแรงแล้วล่ะค่ะ